อะไรดี ว่าสีอะไรดี ว่าแก้ปัญหา แก้ตรงยาวๆ งั้นเอาสีม่วงดีกว่า สีม่วงสีอะไร สีเงินไม่ใช่เหรอ ม่วง เอา มองเห็นสี
เอากุหลาบ
ม่วง
มาอีกแล้วกล้องไลฟ์ไลฟ์สดปะคะ
เปล่าครับอันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวลง TikTok ครับ เดี๋ยวตัดลง TikTok
มันติดไม่อยู่ ติดไม่อยู่ก็แก้ปัญหาเอาใหม่ดิ
อันนี้น้องๆจากโรงเรียนสาวิตนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ ระดับป หนึ่งนะครับ นี่มาทำ
เรากำลังปั้นดอกอะไร
ดูล่ะ
กุหลาบ
ดอกกุหลาบทำมาจากอะไรครับดอกกุหลาบ
ทำมาจากธูป
มาจากอืม
มาจากธูป
เอาไปจุดจริงได้ไหม
ติดได้
จุดธูปได้ไหมลูก ได้
มุกมุกโดนเชอร์คน อู้เป็น
นี่คือคุณครูนะครับผม นี่เลย